เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมเอง Tangjai แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กัน กันอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมเรานะก็จะมาเล่นในแบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมกับเปิดตำนานซีรีส์ใหม่เป็นนักดาบสุดหล่อเท่นั่นเองครับผมชื่อกูบ่งบอกว่าแม่งนักดาบนะฮะซึ่งตัวนี้มันเป็นรหัสรองผมนะไม่ใช่รหัสแท้จริงรหัสจริงผมเนี่ยเล่นจนถึงเวลเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วนะครับผมนะก็ ก็เลยผมก็เลยมีความคิดว่าผมจะเล่น สายดาบเสร็จพอเวลตันเนี่ยก็มาตบกับ เวลของผมอีกทีนึงก็คือเวลก็คือตัวหลักหลักผมอ่า แค่ชื่อแม่งก็น่าฟังแล้วนะฮะ จริงๆเนี่ยผมอัดเป็นช่วงตั้งแต่ตอนที่เริ่มเลยแต่ว่าไฟล์แม่งเสือกเสียก่อน ก็เลยไม่ได้ทำให้ทุกคนเห็นเป็นไอ้ว่าช่วงนั้นเนี่ยผมจะอธิบายว่า คือตอนนี้เราเวลเวลหนึ่งอ่ะเวลเริ่มมาเวลหนึ่งอ่ะ ผมจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยอัพ พวก melee ก่อนนะฮะผมพวก melee พวกอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ defense นะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เริ่มมามึงโดนต่อยตายเหมือนเดิมไอ้เหี้ยอัพ defense ก็ไม่ไปช่วยอะไรหรอกมันจะเริ่มมีค่าตอนที่คุณนั้นเวลสิบนะครับผมพอเวลสิบอัพ defense ไปเลยนะครับผมอัพแม่งเยอะๆหนักๆเลยเชื่อผมนะฮะ พอ มาถึง เอ่อ พอมาพอลองฟาร์มมาถึงเกาะลิงแล้วเนี่ย ผมจะแนะนำสำหรับคนที่เล่นสายดาบนะครับผม แนะนำให้คุณนั้นฟาร์มตังให้ได้หมื่นสองนะครับผมให้ได้หมื่นสอง ไม่ใช่หนึ่งสองโทษนะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับผมส่วนคนที่เล่นสาย Demon Fruit เนี่ยให้เก็บเงินให้ได้ห้าพันผมจะแนะนำให้ใช้ผลบอมบอมก่อนเริ่มต้นทำไมผมถึงไม่แนะนำให้คุณใช้เอ่อ ผลสไปร์เพราะว่าไม่คือมันไม่เหมาะกับการฟาร์มครับผมผมบอมบอมผมว่าดีกว่านะฮะ นี่ครับผมส่วน อันนี้เราเริ่มมาแล้วเราก็ต้องฟาร์มนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนช่วงที่ผมนั้นมีเงินอยู่หมื่นสองนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่หมื่นเอ้ยหมื่นเอ็ดนะฮะก็น่าจะจะได้อยู่แล้วกูติดอะไรเนี่ย เฮ้ยกูติดเดี๋ยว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  เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุครับท่านผู้ชมผมติดนะฮะติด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 หนึบด้วย ติดหนึบด้วยนะฮะนี่ มาเลยนะฮะ เริ่มกันเลยดีกว่า โว้ย เอาละครับท่านผู้ชมเมื่อเรามีเงินถึงหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จริงๆจะเป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ก็ได้ เพราะว่าเราต้องเอาเงินไปซื้อเรือด้วย วันนี้เราก็ซื้อเรือไป จริงๆจะเอาฟรีก็ได้แต่ผม ความเร็วนะฮะ ความเร็ว ความเร็ว แล้วก็เลยจะต้องเอาเรือสามร้อยไปนะฮะ นี่นะฮะ พอเรา พอเราซื้อเรือเสร็จปุ๊บ ให้เราไปที่เกาะบากี้นะครับผม นะฮะ ให้เราไปเกาะบากี้ วิธีการจำที่อยู่ของเกาะบากี้ง่ายๆครับผม จะอยู่ตรงข้ามกับเกาะลิงนะ ให้หันมาตรง ตรงเนี้ย ตรงตรงทางท่าเรือแล้วก็ขับไป แต่ไม่ต้องขับโยกเยกเหมือนกูก็ได้ฮะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ ขับรถไม่แข็งนะฮะ กูขับเรือในโทรศัพท์แล้วไม่งอะไรลำบากเลยเหี้ย ต้องขับเรือไปแล้วนะครับผม เพราะว่าปกติผมจะให้เพื่อนขับให้ไง เพราะแม่งขับเนี่ยมันก็โยกเยกโยกเยกไปโยกเยกมาอย่างนั้นแหละนะผมจะดู นะ ไม่พูดมาทำไปเราจะไปที่เกาะบากี้กันนะครับ ว้าวไปกันเลย เอาละครับผู้ชม พอเรามาถึงเกาะบากี้แล้วเนี่ย ให้ทุกผู้ชมต้องสังเกตว่ามีกล่องเกิดไป ไม่ใช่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  จริงๆหาอะไรก็ได้นะฮะ เอ้ยกล่องเกิดไปเก็บดีครับรออะไรท่านผู้ชม เห็นกล่องเกิดไม่ได้นะฮะ ต้องเก็บเอานะครับผมนะ ดีมากๆเป็นสิริมงคลต่อคุณเรา พอเรามาถึงเนี่ยให้เรามาคุยกับ ตัวที่เราไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ขอให้คุณกด Double แคตนะด้านบนเนี่ย ราคาหมื่นสองเอาเฮียไม่เออช่างมันเถอะ พอเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาแล้วครับผม ดาบสองอันนะฮะ เฮ้หล่อเท่กันเลย ดังนั้นให้เราทำอะไร ให้เราครับผมฟาร์มไปไม่ต้องคิดอะไรมาก ฟาร์มจนถึงเกาะเอเวลสามสิบห้าแล้วเราก็จะมาฟาร์มที่เกาะนี้ครับผม กลับไปเกาะลิงกันนะฮะผมกลับไปกลับไป อันเลยช้ายาก จริงๆกูว่าใช้วิธีนี้ไม่ง่ายกว่าเหรอ นี่ ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผม สิ่งที่อื่นไม่ได้เหรอยิดแม่ เอาละเรามาถึงแล้วนะฮะ yeah baby boy ไปทุกคนปุ๊บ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  เราไปฟาร์มไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมจนถึงเวลสามสิบห้านะครับผมนะ เออนะฮะก็อันนี้คือวิธีของผมนะครับผม แล้วคนเล่นสายดาบนะฮะก็เก็บเงิน ให้ได้เอ่อจุ๊ยให้ได้สักสองหมื่นห้าเลยก็น่าจะดีนะครับผม เฮ้ยเก็บไว้ได้สามหมื่นเลยยิ่งดีนะครับเราจะเอาเงินไปซื้อ ผลช็อปช็อปกันนะครับผมถ้าที่เราก็รู้ครับผมว่าคุณสมบัติของผมช็อปช็อปนั้นมันคืออะไรนะนั่นนะครับผมก็เคยอยากแนะนำนะโอเค มาฟาร์มกันเลย เอ้ยสวัสดีพวกลิงหน้าตรด
กดอ้าโอ้โหโอ้โห อืมมาดิมา เคยรู้จักว่าเฮียสปิริตอเวแม่เกี่ยวที่อะไรวะช่างแม่งเถอะฮะโอ้ไม่สนใจ นะนี่เพลงเวน โป๊ะไปทีนึงอ้อ
เอาละครับท่านผู้ชมเราก็กลับมากันต่อนะครับผมหลังจากที่ผมฟาร์มมาจนเวลยี่สิบห้าแล้วเนี่ยจนบอสเกิดนะครับผมเราจะมี trick ในการสู้กับบอสกันอย่าไปสงสัยครับว่ามันเป็นขนยางไม่มีคนส่งมาให้กูต้องขอบคุณคนนั้นนะเขาเป็นทหารเรือด้วยนะเออเขาเป็นคนใจดีนะฮะ ก็วิธีการสู้ก็ เปิดมามึงก็เปิด skill ไปแล้วคุณก็ขึ้นมาบนนี้ นะครับผม จากนั้นยัด skill ทุกอย่างที่คุณมีเข้าเบ้าหน้ามันเลยนะครับ อย่าไปกลัวนะเพราะว่ามึงอยู่ด้านบนเนี้ยมึงทำมันเขาทำอะไรไม่ได้หรอกถ้ามึงเป็นถ้ามึงไม่ทำอย่างเงี้ยแบบกลัวนะ มัน <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้หรอกครับผมเชื่อผมนะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม สวิธีของคนขี้แพ้ <laughs> ให้มันฟังแล้วมันดูเศร้ากันไปเอ้ย เศร้าเหรอเศร้าเหรอโอ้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 โห สิบสองโอ้โหเจ็บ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 ครับผมเข้าใกล้ไม่ได้ฮะไอ้บอสไอ้บอสเนี่ยครับผมเข้าไม่ได้ฮะ เดี๋ยวบอสอื่นๆเนี่ยมันจะเถื่อนกว่านี้
ทำไมสาหร่ายเนี่ยจริงๆเนี่ยจะต้องใช้ดาบผลไม่ใช่ผลมันปีศาจด้วยนะครับผมถามว่าทำไมนะฮะเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคือถ้าคุณเนี่ยไปตรงไหนวะเออไอ้เหี้ยไม่รู้ถ้าสมมติว่าคุณไปตรงบ่อบากี้เนี่ยบ่อบากี้เนี่ยคุณจะไม่สามารถใช้ดาบได้เนี่ยครับผมโคตรเสียเลยนะครับผมแล้วก็ต้องมีผลปีศาจเอาไว้นะถ้าคุณอยากตีแล้วคุณอยากตีกับสนใจครับแต่ผมผมไม่ได้ที่ไม่ล่าหัวเนี่ยแต่ไม่ล่าหัวแบบคนนะผมจะชอบไปฆ่าบอสเพื่อเอาค่าหัวเพราะว่ามันก็ค่าหัวดีนะคนเลยสนใจในเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นจริงๆจะเอาไปคอมแบทก็ได้นะผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะแพงนะผมเพราะว่าค่าเนี่ยมันแพงมากประมาณแสนห้าซึ่งเริ่มเกมเนี่ยไม่หายากอยู่แล้วนะครับผมงั้นแนะนำให้มีผลปีศาจติดสักหนึ่งอันก็ยังจะดีนะครับผมแนะนำให้เป็นผลที่มันตีระยะไกลครับผมระยะเข้าระยะใกล้ไม่ได้ครับผมจะตายนะฮะซึ่งจะบอกให้หลังจากที่คุณฟาร์มถึงเวลสามสิบห้าเนี่ยไปกดบัตรได้ผมแนะนำให้คุณฟาร์มสำหรับคนที่ใช้ดาบให้คุณเนี่ยผมจะแนะนำให้คุณฟาร์มจนถึงเวลฟาร์มจนถึงจะได้เงินสองหมื่นห้าแต่ว่ามาผมให้คุณฟาร์มถึงขนาดนี้คือจริงๆผมไม่แนะนำให้จะซื้อดาบใหม่เพราะว่าที่โป้ใครเพราะว่าดับเบิลใครได้มันดีอยู่แล้วครับผมที่ผมจะให้ซื้อก็จะเป็นฮาคินะครับผมฮาคิกรอบนะครับผมซื้อไว้ติดตัวจะแจ่มแมวมากๆก็เลยเป็นให้ว่าผมจะให้คนมีเงินอยู่สองห้านะครับผมดีนะครับผมมีเงินติดตัวไว้นะครับผมไอ้บอสที่นี่ก็ตายยากเหลือเกินไหมแต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าคุณจะมีนะถ้าคุณอยากจะมีอยากจะเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีฮาคิเนี่ย
คุณฟาร์มค่า mastery ของดาบเนี่ยให้ใช้ค่าที่สองได้ก่อนนะครับผมแนะนำแล้วค่อยไปซื้อกันแต่มันก็จะได้ก่อนอยู่แล้วแหละเรียบร้อยครับผม level up รัวๆนะครับอืม skill ดาบก็ขึ้นมานิดนึงนะฮะผมนะ เออจบการแสดงแล้วเราผมจะ พลิกไปตอนนี้ผม ฟาร์มจนถึงเวลสามสิบห้า เลยนะครับ นะ เอาละครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มจนผมมาถึงเวลสามสิบห้าแล้วจริงๆเราควรจะเวลจริงๆเนี่ยผมเวลสามสิบเจ็ดแล้วนะครับผมคือผมไปตีบอส ที่มันอยู่เกาะกลางมากูลืมชื่อแล้วนะครับผม คือกูจะตีเพื่อเอาดาบนะแต่มันก็ไม่ได้สักที แล้วผมก็เปลี่ยนผลน้ำแข็งนะผมก็เหมือนเดิมครับผมมีคนเอามาให้นะ ก็ก็อย่างที่ผมบอกครับผมให้ทุกคนเนี่ยฟาร์ม จนได้เงินยี่สิบห้าแล้วเอาไปเอ้ยได้เงินสองสองหมื่นห้าเพื่อไปซื้อฮาคินะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพราะฉะนั้นเราก็มารับ quest กันเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะเร็วเวลเท่าไหร่ก็ตามผมไม่ว่ามึงจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมาถึงจุดนี้แล้ว ให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟาร์มจนเวลเอ่อถึง อะไรพวกลืมชื่อเอ้ยฟาร์มจนเวลเนี่ยถึงเอ้ยทุยพูดผิดฟาร์มจนเงินถึงอ่ะครับทุกผู้ชมมองง่ายพอเงินถึงมึงเก็บกล่องเอาเลยก็ได้นะครับผมฟาร์มเงินเงินจนถึงสองหมื่นห้าเราไปซื้อฮาคิอันนี้คือสำหรับดาบนะแล้วเป็นผลเนี่ยเก็บเงินไว้ซื้อผลบากี้เชื่อผมจะดีมากๆจะเจ็มเมลจมเบะมาก แล้วก็ใช้ผลบากี้มันไปเรื่อยๆแนะนำพูดเลยว่าไปเรื่อยๆนะผมไปเรื่อยๆอย่าให้หลุดและสะดุดนะครับผมเพราะว่า monster ในเกมนี้ส่วนเอ้ย monster ในเกมนี้ส่วนใหญ่แม่ง ใช้ดาบกันนะครับผมในโลกแรกนะโลกแรกครับผมไม่รู้สองว่าโลกโลกสองเนี่ยมันใช้ดาบกันเยอะหรือเปล่านะคือกูก็ไม่ได้ไปเที่ยวโลกสองครับผม ก็อย่างในโมที่โน่นผมเวลเพราะว่ารหัส เพราะว่าไอ้ทุยเพราะว่ารหัสแท้เอ้ยเพราะว่ารหัสหลักผมเนี่ยมัน เวลแค่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามไงมันยังอยู่ในช่วงนั้นแล้วมันยังไม่มีตัวอะไรใช้ดาบไงแล้วก็ยัง confirm ไม่ได้ครับผมว่ามันจะใช้มันได้หรือเปล่าแต่ก็ อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับผม ทำให้ได้นะฮะ ไปละจะไปเอานั่นก่อน ครับนะฮะขึ้นไปเก็บเงินก่อนนะครับผม นะก็ฟาร์มไปเก็บเงินไปเพื่อให้คนนั้นได้เงินแล้วเอาไปซื้อฮาคินะครับและหลังจากนั้นคุณก็ฟาร์มไปจนถึงเวลห้าสิบเลย นะครับมันจะเจ็มโบเจ็มเบะมากครับผมนะ ต่อยไปแม่งเลยเฮียแม่งน่ารำคาญอยากจะดาบปุ๊เนี่ยอันนี้ดาบน้ำแข็งนะ <laughs> ปกติครับผมแม่งผลนี้มันจะมีอยู่แล้วนะฮะผลน้ำแข็งเนี่ย พูดเลยนะผมผลน้ำแข็งในช่วงต้นเกมคือดีดีมากๆผลแล้วก็แล้วแต่ที่มันแถมมาเป็นอาวุธเนี่ยมันจะดีมากเลยผลพระผลไฟ ผลน้ำแข็งผลแสงมันคือดีนะครับผมเริ่มต้นเกมมาถ้ามีคนสุ่มให้คุณเนี่ยมันจะดีผลทุกผลที่ทุกคนสุ่มให้เนี่ยจะดีหมดนะครับผมเริ่มต้นเกมแต่ไอผลน้ำแข็งกับผลแสงเนี่ยนี่คือดี เพราะว่ามันแถมดาบมาด้วย มันจะช่วยมันจะยดยดด้วยมันจะลดหย่อนตรงนี้มาด้วยมันถือว่าช่วยได้เยอะเลยก็คือเอาดาบมุมฟันตุ้ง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 แทงแทงมันไปเรื่อยๆเลยฮะ
อืมไปได้ครับนี่ครับผมผมไม่ใส่ดาบผมก็ไม่ใช้ดาบอยู่แล้วนะผมไม่ได้ใช้โอลิมอนฟุตหรอกครับผมโอลิมอนฟุตมาอะไรมามาช่วยฝากเฉยๆนะครับผมนะแต่ช่วงหาที่ใหม่ผมจะเปิดใช้ดาบรัวเลยเปิดที่ตกไม่เลยมาดิใช่ไหมไม่จับที่ตกสเปซเฮ้ยไม่จับที่ตกไม่ใช่สลับอะไรแม่เสียไหม หามาเปิดไปนะครับผมให้สะดุดนะเรื่อยๆนะครับผม ฟาร์มนี่ผมบอกไปฟาร์มจะได้เงินสองพันห้านะครับผมแล้วเราจะแนะนำต่อไปว่าที่ที่เราควรจะไปต่อไปคือที่ไหนนะครับมึงอีกได้แล้ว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 อีกแล้ว เออเอาดิเอาดิกลัวได้เอาดิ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 เออ อัดอัดมาอัดมาตอนแปดสิบแปดนาฬิกาโอ้โหหลายชั่วโมงพอดีเว็บผมมันค่อนข้างจะขี้กากขี้เกลือนิดหนึ่งก็เลยทำให้เสียเวลาตรงนี้ไปเยอะเลยนะครับผมนะคือมันไม่มีปัญหากับ Roblox อะไรอย่างนะแต่ก็อย่าไปสนใจนะครับฟาร์มของเราต่อไปจนได้เงินมาในระดับหนึ่งนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เงินผมมีอยู่สองพันสี่นะครับผมขาดอีกแค่ ขาดอีกแค่ห้าร้อย เออเออว่าขาดแค่ห้าร้อยนะผมก็จะได้แล้วนะครับผมถามว่ามันเลือกกี่บาทที่ไหมกูก็ไม่นับเลยไม่ไอ้เท่าไหร่ครับ ตามนี้ไปเลยครับอย่าให้หยุดอย่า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 นิ่ง ตามไปครับท่านผู้ชมจะรู้มาเราใช้เราไม่ได้ใช้ผลแล้วนะ มีผลด้วยผลโลเกียเริ่มต้นเกมคือดีมากแต่ระหว่างนี้มึงสลับสายดาบนะครับผมใช้ผลบากี้ไปเลยนะฮะเพราะพวกแม่งก็ใช้ดาบกัน
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจ้าคนนี้ครับเกาะสกายเปียแม่งใช้ดาบกับเป็นว่าเล่นอ่า เงินผมถึงแล้วนะครับผมนะเราจะไปที่เกาะน้ำแข็งกันนะครับผมนะ ซื้อ เว็บเรือ เฮ้ยไม่เอาอันนี้ไม่เอา เราจะซื้อเรือ สำหรับผมเนี่ยเรือสามร้อยคือแม่งเร็วมากนะผมเร็วชิบหายไปวอดเลยซื้อทำไมครับผมเรือหนึ่งพันซื้อแค่สามร้อยพอนะครับผม แค่สามร้อยใช่ครับผมแค่สามร้อย เฮ้ยอาลองเกิดว่ะท่านผู้ชมผมต้องไปตีอาลองแล้ว เอาละครับผมท่านผู้ชมทุยเอาละครับผมท่านผู้ชมเราก็มาถึงเกาะเอ่อน้ำเอ้ยหิมะแล้วนะครับผมนะขึ้น เราจะขึ้นไปตรงนี้กันนะครับผมเพื่อเราจะมาซื้อฮาคินะครับผมหรือถ้าซื้อฮาคิไม่ได้ก็ซื้อกระโดดเลยนะจะดี มากเลยนะครับผม ก่อนอันนี้กูเห็นกล่องไม่ได้ครับผมต้องเก็บ ต้องเก็บนะฮะผมกล่องเนี่ยต้องเก็บจริงๆ
Okay.
เดี๋ยวก่อนนะ นี่ผมตัวขายฮาคิกดคุยกับเขาไปเลยนะครับผมตรงที่สองนะ นี่สองร้อยห้าสิบบาทกดซื้อไปเรียบร้อยครับผมเราได้ฮาคิมาแล้วนะฮะ โหฮาคิ รูปร่างประหลาดเนาะ นะครับผมนะฮะอ่า เอาละครับผมก็ เดี๋ยว มาตายก่อนครับผมกลับไปก่อนกลับไปกลับไป ไปนะฮะเราจะลอง ซึ่งแม่งฮาคิก็ฮาคิอยู่แล้วผมก็ เพิ่ม stat ในร่างกายคุณนะฮะผมก็ อ้าวพอดีเลย พอดีเลยอุ้ยลืมไปเราไม่ได้อัพอันนั้นแต่ เก๋าอ่ะเก๋าอ่ะมันเก๋าเลือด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 ใส่เลือดเลือดนักสู้มันพุ่งพล่านอยู่ในร่างกายอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาซะจุกเลย มามาดิมามามา ใช้ดาบไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมใช้ดาบไม่ได้เลยเนี่ยมันแพ้ตรงนี้ครับผมผมเลยบอกเลยนะฮะนี่แพ้มากๆเฮ้ยอย่าทำขโมยอย่าทำกับหมอยแมวอะไรตรงนั้นอ่ะอย่าทำกับหมอยแมวอะไรตรงนั้น ใช้ดาบไม่ได้ครับท่านผู้ชม ใช้ไม่ได้ครับต้อง สู้กับนี่ไอ้เหี้ยเนี่ย คุณเวลแค่สามสิบแปดแต่คุณไปซ่ากับเวลห้าห้า แนะนำให้คุณ <laughs> เดินซิกแซกเอานะครับนี่จะ ดีสุดแล้วนะแล้วก็ปล่อยค่อยปลด skill ไปข้างหน้ามันนะฮะ มาดิมาดิมาดิดีครับผมใช้ผลน้ำแข็งนะก็น่าจะช่วยอยู่ในระดับหนึ่งแต่ผมไม่ได้อัพ skill น้ำแข็งมาเลยดิ เสียเสียตรงเนี้ยเสียตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ถ้าผมอัพมามันจะมันจะดีมากแต่กูไม่ได้อัพนะฮะ เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ฟาร์มค่า mastery มาเพราะว่าผมเน้นใช้ดาบนะเนาะก็เออนะครับ โอ้โหก็สู้ยากเหมือนกันนะเนี่ยเออเออหลบดิหลบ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  โจมตีก็โจมตีกันเป็นคราวๆนะครับโอ้เออเออ คืออีคือ มาเลยเอาซิเอาซิเอาซิ เออเอาเลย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 หลบแบบดิจิตอลเฮ้ย หลบโอ้ยอะไรไม่เข้าหูกูนี่ครับผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมใช้ดาบฟันไปมันจะไม่เข้ามันจะไม่เข้าแต่มันจะเข้ากูแทนอะไรฮะ ต้องใช้ไหวพริบในการสู้กับแม่งด้วยนะครับผมก็คือ เอ่ออย่าอยู่กับที่นานจนมากเกินไปไม่งั้นก็ตายหานะครับตายหาแบบตายหาจริงๆเลย นี่ผลผลมันยาวผลมันเฮ้ย ว่าติดอ่ะติดอ่ะมึงอ่ะ อุ้ยเจ็บเจ็บมากครับผมตีตีเจ็บมากตีหกสิบกว่าตีหอยตีกระหมอยแมวเฮียอะไรเจ็บชิบปังอ่ะบอสหาย เฮ้ย what do you mean bro เนี่ย what what do you want Avenger โป้งหนีครับผมหนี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 มึงอย่าไปอยู่กับมันนะอ่า อุ้ยเจ็บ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 เว้นระยะห่างห่างก็สองเมตรประคำไปแล้วกูมาอยู่แล้ว เอ้ย ผมไม่ทันครับผมลงไม่ทัน มาเลยโอ้โหเอาไปทีหนึ่งสับศอกศอกสับศอกสับศอก เฮ้ยยิงผิดยิงผิดชิบหายยิงผิดยิงผิดยิงผิด มาเลยนี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหลบหลบหลบเอ้ย ฮึบฮึบเออเออโอ้โหโอ้โหแสบซ่านมาก แต่ตอนนี้ต้องเพิ่มมาตรการใหม่ละ เดินอ้อมเดินอ้อม <laughs> เดินอ้อมนะเราสู้ต่อหน้ามันไม่ได้เราจะตายนะครับนะ บอสอยู่ตรงนั้นพอดี อีหนุ่ม โป้งพุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปเป็นครั้งคราวแล้วก็วิ่งวน วิ่งวนอ้อมบ้านจนมันหยุดเดินไปสักพักนะครับนะ หยุดเดินเสร็จแล้วก็หลอยกัดมันตรงนั้นเลยนะครับ เออ แต่มันยากนิดหนึ่งนะ มา มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ ป้วงอ้าว แหวงกัดแหวงกัดแหวงกัดเขาเรียกว่าแหวงกัดครับผมเขาเรียกว่าแหวงกัดนะ ค่อยๆวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วก็ตกมาทีนึง ตอกหน้าไปทีนึงนี่ตอกหน้าไปทีนึงนะ เมื่อเราไม่ได้อัพค่า Demon Fruit ก็จะลำบากอย่างนี้นี่แหละฮะแต่ก็อย่างที่ผมบอกที่นี่ผมจะเล่นสายดาบเพราะชื่อกูบอกอยู่นักดาบในตำนาน อี เอ็กซ์ ดี นะ <laughs> ชื่อแม่งประหลาดชิบหายนะ ตีตีตีมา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 เป็นไงนะ เฮ้ยจะหลบเป็นไงครับผม easy นะ easy easy ก็ควยแล้วอีกชิบหาย มานี่มานี่นี่นี่มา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 เออโอ้โห อุ้ยแรงแรงนะฮะแรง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 มันตีแรงมากเลย บอกแล้วต้องเว้นระยะห่างครับผมห่างกันสองเมตรนะ ไม่งั้นก็ติดโคโรนาตายไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเอ้ยแต่มันก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันนะครับผมวิธีนี้ไปเรื่อยๆครับผมยังไงคุณก็ชนะอยู่แล้วแน่นอนนะถ้าคุณไม่เผลอพุ่งเข้าไปหาเลยตะกี้ตะกี้ผมก็พุ่งเข้าเผลอเข้าไปเอ้ยตอนต่อยออกมาเนี่ยตอนคุณอยู่ในที่แคบพุ่งออกมาเลยเชื่อผม นะ เดินอ้อมวนไปเรื่อยมา อย่างนี้อ้อมวนไปวนไปวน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 รอบนี้ไปหนึ่งรอบครับผม
Okay.
จะทำให้มันเนี่ยหยุดเคลื่อนที่ไปชั่วขณะ เว้ยเว้ยเฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอเอาอย่างนี้เลยเหรอ ผมจะใช้ผลในการปิดฉากมันนะครับผมนะเพราะว่าจะได้ใช้ skill ผลด้วยนะครับ มันจะได้ช่วยในการฟาร์มและช่วยในการฆ่าบอสตัวนี้ ได้มากขึ้นนั่นเองนะตอนนี้กูต้องหลบเอาไม่งั้นก็ตายห่านะครับ ค่อยๆหลบเอาค่อยๆหลบนะค่อยๆหลบค่อยๆหลบเออ อ้อมอ้อมครับอ้อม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 มาอ้อมมาอ้อมมาเลยอ้อมมาเลย โป้งไปเลยครับผมโป้งไปเลยเอามาดิมาดิ สามิชักเอ้ยจ้ะ ไม่เข้าไปกัดเอออุ้ยเอาเลยนี่เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเพราะตรงนี้ก็ไม่ได้ฆ่ายากนะครับนะถ้าคนมีวิธีนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ